ตั้งแต่แกเป็นครูใหญ่มานี่แกไม่เคยพบเด็กเรียนได้ดีแบบนี้เรียนเก่ง
อืมใช่ครับ
ซึ่งแกมาหาแม่ที่บ้านแกว่าต้องไปเรียนที่พี่เท้า เดี๋ยวใจที่นี่มันเรียนดีแกว่ามันเรียนรอบได้มาแกไม่เคยได้
อืม
เอ็นเป็นครูใหญ่มาหลายปีมา ซึ่งกับแม่บอกว่า อีต้องเผื่อครู เบื่อผมกับไม่ไอ้ตึงชาติคนเดียวไอ้ต้องเผื่อรอจะไปอยู่ไหนอย่าละข้าว ผมชื่อเด็กชายศิลป์จันพุ่มครับ อยู่โรงเรียนวัดโหลกลาครูเปี่ยมช่วยดำเป็นครูใหญ่ครับ
อืม
ซึ่ง ออกมาร้องเพลงครับ ครับผมออกไปร้องเพลงเลย ร้องเพลงชีวิตครู
อืม อืม
ซึ่งผมสมัยนั้นร้องเพลงดีมากเทศดีมากเพราะว่าพี่บ่าวจ้างเครื่องไฟ ซึ่งผมเวลาเปิดเครื่องไฟแค่เที่ยงผมเปิดเองเพลง
อ๋อ
อย่างนั้นก็ยายผู้หวา ผมไปแล่จมผู้หวาแล่จมเมียแก ก็ให้รางวัลก็ทำไปรอยติดพวงมาลัยมาพันเรื่อง เมียแกเอามาท่วมคอให้ โอ้แล่ได้ ผม เชื่อนะ
ครับ
เชื่อเล่นนั่นเชื่อจุ้ย
ครับ
อันเรียกเล่นตามบ้านเลยฮะถึงอันนี้เชื่อจริงอันนรง
นารงค์
จันผุม เกิดวันที่ 22 พฤษภาคม
ครับ ตอนนี้อายุ
2490ที่บ้านหมู่ที่ 7ตำบลนาจุมแอดบ้านเลขที่ 37อำเภอยานข้าวจังหวัดตรัง
ครับ
เกิด อันวันเดือนปีเกิด
อันนี้มัน อายุ
ตรงกับวันหัสขึ้น3 ค่ำเดือน 7
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ถ้าตามเลือกยาโมเนี่ยนั้นเป็นเลือกดี
อืม
วันหัสขึ้น3 ค่ำเดือน 7ซึ่งอันนี้
ครับ
หนังนี้ดีว่าลูกๆก็ได้หนังสบาย
นี่อันนี้
ไม่เรือไม่เรือตรงนี้อะไร
บนี้บายหมดแล้ว
ไม่สะดวก
ตรงนี้ได้ครับ
นี่โลกบายหมดแล้ว
ตอนนี้อาจารย์อายุจะได้แล้วครับ
การนั้นเลยหลอกกันแล้วก็2564กัน อายุ74ปี
74 ปีซึ่งตอนนี้
หนึ่งวัน
ครับ
อ๋อ22 พฤษภาคมนั้นเลย
อืมครับ อ่าที่
ซึ่งก็
ที่อาจารย์อยู่ปัจจุบันนี้มาเลยตีอะไรครับ
บ้านเลขที่31/72ถนนคือนา
ครับ
อำเภอเทศบาลกระสัง
ครับ
อำเภอกระสังจังหวัดตรัง
อืม ซึ่ง
ผมบอกเกิด เจ็ด บอกกรอบอายุเข้าประถมศึกษากับก้าวเรียน โรงเรียนวัดโลกลา
อืมวันลูกลาครับอืม
วัดโลกลาหมู่ที่3 ตำบลโปร่งเก
ครับ
อำเภอยานาข้าวจังหวัดตรัง เรียนที่นั่นแหละ
อืม ซึ่งอาจารย์จบศึกษาแล้วอาจารย์ประกอบอาชีพอะไรก่อนครับ
ไอ้ปอเตียนเดือปนีและผมมัน จากบ้านผม น่าชุมเวทมายานาข้าวทำไมนั้นมันไม่มีเส้นทาง ถ้าเดินเดินไม่ได้ลิงครบระหว่างทาง
<laughs>
มาลาดอำเภอยานาข้าวมัน
ดีมากเลย
ลิงมา มันลงมาแย่งก้องจากคนดื้อืก้องกัน
อ ม
ซึ่งอันนี้กัน การ มันเรื่องก็พบมันเป็นมันนิยายเลยนะเราสู้กันฟัง
ครับไม่รู้นะดาวลาวกัน
เพราะว่าอายุได้ที่ควบมัน ก็ปอเที่ย
ครับ
แม่แต่งงานไหม ก็ได้ปอเลี้ยง ก็วันไปเข้าโรงเรียนประถมวัดลูกกราปอเจ็ดที่ วัดลูกกรา กา อายุ7 ขวบนะทำไมนั้น
ครับ
กาปอเนื้อน กาปอเลี้ยงป้าไป กาไปตึงครูใหญ่จือไหนเปียม นามสกุลสวยดำทำไมนั้น กาโรงเรียนลูกกรานวัดลูกกรานนักเรียนทั้งหมดถ้ามากันครอบกับกาที่7 คน
อืม
ทั้งหมดแล้ว
อันนั้น ตอนนั้นมีการศึกษา จนถึงระดับไหนครับปอเลย
ปอที่เลย
ปอที่ใช่ไหมโรงเรียนมันโลกลา
มาลูกกลาน
พอจบโลกลาไปไหนต่ออาจารย์
ซึ่งอันนี้ครับเดี๋ยวมันมีปลีจออยู่อีกนึง
ครับ
พอข้าโลกกลากับครูเปียมครูใหญ่แกตั้มพอเลี้ยงไอ้เพราะมันเจอปลือ
อืม
ซึ่งแกบอกว่าเจอช่วย ซึ่งแกครูใหญ่ว่าบลูแดงเหงาหรือเจอช่วย
<laughs>
แกก็เลยตั้ง ชื่อไม่ให้ว่าได้ใจชิ้น
อืมอืมมาจากที่
ไอ้กู นั่นแหละที่มาของชิ้น
ครับ
ซึ่งกะ วันเดือนปีเกิดก็พอเลี้ยงมันใจแกดูนี่
อืม
แกบอกให้ ว่าเกิดที่14 มีนา
อ๋อนั่นคือบอกดมๆนี่นะ
บอกดมๆนี่
<laughs>
ซึ่งกับพวกเรียนมาจนจบป.4
ครับ
คำมาเรียนต่อม.1ที่โรงเรียน วัดอัมพวันวิทยา ถึงเป็นโรงเรียนโลนี่ไงทำไมอันนั้น อัมพวัน
อัมพาวันนี่อยู่ไหนอะ
ตำบลกอเปียและอำเภอยานาก้าจังหวัดตรัง
อ๋อก็เปียอืมอืมโกหวงโกหวง
ซึ่งอันนี้พอมาเข้า ถ้าเอที่ได้เรียนตอน จริงแม่แกก็ไม่ใช่ตรงนี้นึ่งเราตุ้นก็ไม่ไก่พ่อก็จ้องพ่อก็ไม่ อันนี้ก็ บังเอิญเรา โรงเรียนวัดโลกกลางก็มีกลุ่มโรงเรียนด้วยกัน7 โรงกันใช่ไหมอัน
ครับ
มีโรงเรียนน้องแปดโรงเรียนน้องจุ่มแจ้งโรงเรียนนาว่าโรงเรียนห้วยจ้อ โรงเรียนควนนิมิตศิลา โรงเรียนลำปีคุณ ซึ่งการมาสอบ ออกสอบปอที่กันนั้น ต่างกลุ่มทั้ง7 โรงมาสอบแห่งเดียวกัน บังเอิญเราพบสอบได้ที่หนึ่งเด้
อืม
ได้ที่หนึ่ง ได้การที่บอกเปอร์เซ็นต์อย่างคาดอยู่10ที่คะแนนไม่รู้แล้วตีได้100%นั้น
ครับ
ซึ่งกูเปรียมแกเห็นแล้วแกกัน มีความคิดว่าโอ้ ตั้งแต่แกเป็นครูใหญ่มานี่แกไม่เคยพบเด็กเรียนได้ดีแบบนี้เรียนเก่ง
อืมใช่ครับ
ซึ่งแกมาหาแม่ที่บ้านแกว่าส่งให้เรียนที่พี่เท้า เดี๋ยวใจที่นี่มันเรียนดีแกว่ามันเรียนชอบได้มาแกไม่เคยได้เอ็นเป็นครูใหญ่มาหลายปีมา
อืม ครับอ่า
ถึงกับแม่บอกว่า อีต้องผือเอาครู เบอร์ผมกับไม้ไอ้ตึงจ้านคนเดียวไอ้ต้องผือรอจะไปอยู่ไหนไอ้ยานาข้าว
อืม
กับใคร ไม่ดูไปเรียนไหนมันนั่นเนี่ย
ครับ
ซึ่งกันนี้ คือครูเปียมมันแกประทับใจผมกลางที่ทุ่งรุดมันนั้น มาปากแรมลูกเรือกันที่หน้าคิงอำเภอยานาข้าวเหมือนเป็นคิงนะ
อืม
ซึ่งกะ ไป จะดูดีกันแล้วกาลูกเรือเสื้อไทยใจก็รบมัน
ครับกับงานเป็นกรอบกล้องกรอบเสื้อ
กันนี้ก็
สวัสดีครับ
สมัยนั้นนั้นศึกษากุศลสุตินนท์เลย เป็นศึกษาอำเภอยานาข้าว
อืมทุกอำเภอ
ซึ่งก็ คอยเล่นดอกกอกไว้แล้วกลางคืนนั้น คอยเล่นดอกกอกไว้ก็ขอให้แต่ละกลุ่มมันจัด จากการ กลุ่มละหนึ่งจุด มันไล่กลุ่มแล้วก็กองปลูกเก้กองตาเดยกองเหนือหน้าข้าวอะ ซึ่งการ ครูเปียมพวกครูต่างวัดต่างใจครูใหญ่กองใจโรงเรียนนี่เนาะ ก็ว่า ของเราตรงได้เด็กได้เล่นได้ใด หายกันเลยบัดที่กันเลยกันนั้น
ครับ
รู้ว่าออกเวลานี่ตัดก็ได้เราก็ได้ได้ก็ได้ทักอย่าง เรื่องการประเดี๋ยวมาที่กลุ่มนี่กลุ่มมันอีกเรื่องกลุ่มเราไปเลย ว่าเรื่องกลุ่มเราพวกกลุ่มหน้าสีนี่ยืนกัน ว่าต่อกลุ่มต่อไปกลุ่มควรนิมิติลาเตรียมตัวไว้
เราคนนิวิติล่าอ่า
เรื่องการพวกกลุ่ม กลุ่มเกก็เซ็ตเลย ก็เรื่องศึกษาก็ว่ากลุ่มควรนิมิติลาส่งอะไร ใครแสดงอะไรออกมา ถึงกันเงียบปื้ดพวกครู
<laughs>
ถึงกันไม่มีเลยทั้งเจ็ดโรงเรียนไม่มีสักคนหนึ่งที่มีความสามารถ
อืม
ถึงกับก็ไม่มีที่ผมหยอกมือกันเลย
ครับ
ผมหยอกมือแกว่า เธอเอาออกมาออกมา ครับผมออกไปในกระดาษอ่านตัว ผมชื่อเด็กชายศิลป์จันพุ่มครับ อยู่โรงเรียนวัดหลวงพระครูเปี่ยมช่วยนำเป็นครูใหญ่ครับ
อืม
ซึ่ง ออกมาร้องเพลงครับ ครับผมออกไปร้องเพลงเลย ร้องเพลงชีวิตครู
อืม อืม
ซึ่งผมสมัยนั้นร้องเพลงดีมากเทศดีมากเพราะว่าพี่บ่าวสร้างเครื่องไฟ ซึ่งผมเวลาเปิดเครื่องไฟเป็นเสียงผมเปิดเองเป็น
อ๋อ ใช่ครับ
เจอกับมันร้องได้เหมือนเพียบเลย
เออได้ยินถึงวัน
เออ เมื่อหวนคำนึงถึงชีวิตครูอะไรเพลงเนี้ย
ครับครับ
โถ่เอ้ยใครๆไม่รู้คิดว่าครูนี่แสนสบาย การตกลงรองพอถึงพอรองจบ นายปื้อ ชุดเจรัชุดองกเรียก อันนี้มานี่เธอ เสียงดีนี่ร้องดีนี่วะ
เออ
จึงแกให้รางวัล30 บาท
เออหมากันตอนนี้ว่าเดี๋ยว
โอ้ ทำไมอันนั้นเออ
เออ
ลงเจอกูแค่คอดคอไว้ครับ แต่ไม่มึงหลงก็ตายอยู่กู
เออจริงจริง
แต่ไม่มึงตายอยู่กูอ่ะ
เออกลุ่มนี้
ถึงอันนี้ก็บอกว่าเลิกรอบกองไฟก็ไปนอนกันเลย ถึงเด็กที่นอนก็เพราะมันเฉยไอ้ล้องเด็กหลับถูเลย มันเฉยจะล่องกองเดียวกันที่หลักมัน
ครับ
อยู่โรงเรียนหลักดินท่อเผื่อนประจำ ถึงผมเบียร์30 บาทมันเล่นอยู่หรอกถึงผมควักมันได้เลย เพราะว่าล่องคือ ควักเบียร์กันนะครูนอนขี้โซ่ขี้
อ๋อ อย่างนั้นตลักแล้วก็
ควักโชนเลย ว่าลุงเจ้าก็ข้อรับกับมันโตง่ายเรียบร้อยเราคว้าไปเลย
เอ อจริงจริง
แล้วใครรักเลยกับมือควักโจรไปเลย
ไอ้ตัวกีหลักเลยทีเดียวเออดีว่ะดีนะคิดดิ
ต้องหาวิธีการเลย
ซึ่งอาจารย์จบวัดไอ้นั่นก็อยากโรงเรียนวัดอัมพวัน
โรงเรียนวัดโลกกลาปอที่ ถึงกันนี้ก็พอว่าจบปอที่
ซึ่งตัวอัมพวันจะมองได้ครับอัมพวันนี้
ก็ไม่รู้เรียนไหนเลยมันว่าโรงเรียนนั้น ถึงกับบังเอิญว่าที่อัมพวันวิทยา มีญาติน้องเด็กโพน อยู่หันในคนหนึ่งซึ่งลูกแกทำไมจะเด็กก้องก็แกน ลูกบ้าแกไปก้อควาย ผู้รอควายมาแกเด็ก
อืม อืม
ไปก้อควายถึงอันนี้กัน หน้าบาผมหลาไปกว้างแล้ววันนี้ลูกพี่มุนพอมันตายแล้ว มันเรียนดีอยู่นั่งซื้อไม่ดูเรียนไหนปี ดามีต้องเรียนกับไม่ดูเรียนไหนอ๋อ ไปร้านกันอีก ล่างควายคู่กัน ไปเรียนโขงหวงลงโค้งก็เปิด
อืม
กินเราตามร่างควายมานี่
ครับ
มา
เออ
ถึงก็มาเรียนโขงหวงมาเรียนอัมพวันวิทยาเนี่ย เป็นโรงเรียนที่วัด แต่แรกใครก็เรียนได้เรียนไปเรียนชั้นไหนก็ได้แต่เรียนก็รับ
อืม
ปลาก็รับ ถึงกับพวกข้าเรียนหมอหนึ่งอันเลย
อืมหมอนึง
ชอบหมอหนึ่งได้84% ไม่ต้องเสียกระเติม
อืม
ใครหลาย80ไม่ต้องเสีย ใครเรียนอยู่ที่นั้นจนกระทั่งว่า หมอร่อง พอหมอร่องกัน ล่วงเปลืองแกอยู่วันนี้ก่อนแล้วแกเป็นรองเจ้าอาวาสอยู่ แกไปพบผมที่วัดตาชีนู ไปอ่าน อันรอบกล้องปอฐานวันนั้น ก็ได้ยินเสียงร้องเพลงเลยแกเรียกไป
อืม
แกว่าเล็กนี่ร้องเพลงดีนี่ ร้องคงว่าลูกศิษย์ผมเลย มันอยู่อัมพวันออกแกเอาไปกันไปลาออกไปโยบแกวันนี้ก่อนวะ
อืม อ๋อ
อืม
ถ้าผมไปอยู่วันนี้ก่อนเนี่ยหมดร่องกัน
อืมเรียนตอนหมดรอบแบบนี้ก่อน
หมดร่องวันนี้ก่อนครูหมอพรใกล้หมานั่นเลย
โอ้คุณพลใกล้มัน
อันแล้วครูทำจัน แกตีโอ้ ครูหมอพรเนี่ยตีลูกศิษย์แกตีแรง
เมื่อเคยได้ยินชื่อนะ
ตัวปนไขมันนะ
อืมเคยได้ยินชื่อ
แกไปทอดข้ามพร้อมตีลังพอออกจากนั้น คราวนี้ก็ เรียนหมดร่องอะไรตึ้งพอ รอบบ้านหมดร่องเสร็จรอบบ้านรอบไปอยู่ปรุงเก้นู่นเลยล่ะรอบบ้านละเมยนู่น
อืม
ก็พอไปหนูก็ไปพบเพื่อนโบรุ่นเดียวกันเลย พอว่าเราไปโรงเรียนอย่าไปมึง ว่าเรียนกับกูว่า
อืมเราเรียน
ลักหลอกมั่งไปจับปลากันมั่งมันนุกกันนี่โอ้
อ๋อ ก็มัน
ต้องลงหมดหมอจ้างไม่จ่ายได้เผยไม่ได้จ้อง
อ๋อทำอะไรแล้ว
โอ้
ไม่ ที่กันนี้ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเลย เรียนรุ่นเดียวกันแล้วมันกัน ผมตายแล้วเหมือนกัน คราวนี้ก็มันมา ชวนไปโรงเรียนแล้วเลย ซึ่งแม่ว่ากูไม่ต้องเลยลูกดำ
อืม อืม
ไม่จ่ายไป โอ้ยก่อนไปนั้นแล้วเบิกเบียร์กาเติมเดี๋ยวแม่ทราบรอย แล้วก็มานอนอยู่โรงเก้บ้านรอจอเจือนี่แหละ
อืม
แม่รอจอเจือน้องเจ้าแม่เลย
ครับ
แต่ถึงครับ ดาบาไปคุณอย่างที่บาทเดียว
อืม
ไปก็มารอบมหาประวันเลยกัน
เอาครับ
รอบมหาประวันแล้วเลย
รับหมอตามเลยนะ
ครับไปเรือลูก ถูกดีถูกดี
รับมาวันหมอตอนหมอตามเหมือนกัน
รอบมหาประวันแล้วเลย ขึ้นมาเรียน ไม่เลยหมดจบไปหมดร่องเนี่ยหมดท่าไม่ได้เรียนเลย
เอาหมอตามมาเรียนอ่า
แล้วมาจึง พวกเพื่อนมันเรียนหมอเต้กันแล้วเป้เลย
เอามัน
ที่เพื่อนเรียนหมอเต้กันลงกงหัวไม่ได้
เออ
มึงเรียนหมอเต้เพื่อหมอจ้างมึงไม่ชอบบ้านที่
เออ
หมอจ้างมันตัวประโยคของเจ้าก็ชอบโรงเรียนวิเชียรนี่
ครับ
ซึ่งกันนี้ก็ พวกว่าไอ้ไก่เรียนหมอจ้างกูมาเรียนไม่ได้เพื่อกูบัตตี้เพื่อน
อืม
ซึ่งไก่ดาวว่าปนีตาลวงไอ้เรียนหมอเต้ก่อนลงมาชอบหมอจ้างกัน
เออ
ลวงกงว่าจักหม้อกับมึงป่ารอดไหม ไม่ปลื้อไหวที่มันเรียนดี
อืม
แกก็ขึ้นไปนะไปเรียนเอาเลย
เอาได้ไปเยอะเลยล่ะ
ได้ กางเกงกับไม้แกให้อีกกางเกง
เอาใจได้นะ
ก็ขึ้นเรียนหมดสิ ก็ลงมาชอบหมดซ้ำ
ต้องมาทำกันนั่นอย่างนะ เออ
ได้หมดต่างๆหมดเต้กัน
เล่นมันคลองดะ
ให้ได้หมดซ้ำนี่หมดเต้มันได้อยู่แล้วนี่
ครับอันไหน
อืม
ก็ขึ้นเรียนหมอกัน
โอ้
บอกขึ้นเรียนหมอกัน บว
อืม
ชเป็นเณร
บวชที่วัดนั้นนะครับ
บวชที่อำเภอวัดนั่นแหละ
ครับ
หน้าบวชอยู่ที่นั้นวันเย็นก็กินข้าวกันได้ บายกันดิ เค
ชัดเย็นกัน
ย เคยเข้าวัดโบเรียนโบปลาอีก บิดคอไหมเนี่ย การเรียนหมอถึงก็มีเพื่อนไว้จากมาจากตรงกลาดู มันก็มาเรียนอยู่หมอกัน
อืม
โต๊ะคอกันเลย ถึงกับปอชอบหมอแท้มันว่าไปเรียนตรงกลาว่าจริงเนอะ ถึงกับ ไปตรงกลามันว่าไปอยู่กับมัน ก็ไปเลยก็ไปอยู่วัดโขกประมาณคุณอะไรกันนี้
โอ
อืมครับ
้
นั่นแหละไปพบนั่งนักคดินเหรียญเลย แกโยกุฏอันจะคุณผมไปโยกุฏเด่นแป้ว
อืม
รุ่นเดียวกันไหมอาจารย์ครับอาจารย์นักการเรียนเนี่ยอาจารย์
นั่นนะคดินรุ่นผีผมท้องผี
โอ้
ซึ่งแกกัน ตอนนั้นจบออก แกแต่จึงกับไปชอบก้าวออกก็แล้ว ก็ปรากฏว่า โยตรงกล้า โยตรงกล้าป้องกัน ติดเป็นนักเรียนแข่งหลาเรียนดีแล้วเนี่ย แค่นี้ก็
ได้ครับได้
จบหมอ หรือตรงกล้าเนี่ย พอจบหมอคือตรงกล้ากัน มันปนีเลยตอนนั้นนั้น มันก็ไกลๆว่าเราเนี่ยแต่ไม่แต่เด็กบ้านเรากับครูนี่
ครับ
ไม่ครูกับตำรวจ
มหกนี่ที่ไหนอาจารย์ไปเรียน
วชิรานุกูล
โอ้โรงเรียนวัดเจน
วชิรานุกูลสงขลา
โรงเรียนนะชื่อโรงเรียนนะวัดเจ
ตรงกลาง
วชาริยานุกูล
นุกูล
วชิรานุกูล
อืมโรงเรียน
วชอ
โรงเรียนวัดเจ้า
หัวเจ้า ไม่ใช่หัวเจ้าแล้วหัวนอก
อ๋อ วนอ
หัวนอกก็หลานใช่ไหมครับ
กล้อง อาจารย์รู้ตัดเขา
อืม
แกจบบางแรรุ่นผีเลย
ครับ
อืมครับ
ซึ่งอันนี้พอจบหมอสามเสียน กับ อีชอบครูกันเลย ซึ่งผมปรากฏว่า เคยมีเพื่อนนักเรียนผู้หญิงอะไร ซึ่งกับครูมาแย่งเนี่ย
อืม
แต่จึงกับผมบอกผมไม่เป็นแหละครู คิดการ อีเรียนกฎหมายอยู่แต่แรกกัน ข้าไปชอบข้าหมอเจ็ดที่โรงเรียนวอนารีจะเริ่มมาเลยว่าชอบ
อืม อืมหัวเจ้า
อ๋อ
โอ้แต่คนมีถึงหมอเจ็ดนู่นมา
หมอเป็ดนู่นแต่เลย
หมอแพทย์นะ
โอ้
หมอชอบที่แล้วนั้น
อืม
ถ้าไปชอบนั้นได้ ก็มีรายจ่ายที่คนนี้ทางโรงเรียน
ครับ
อย่างนั้นยิ่งเพเหมือนจ้าป้านี่
หัวโจ้นะ
โอ้
ยิ่ง
ก็ก้าไปเรียนว่าชอบ ก็หมอโทที่แล้วก็หมอโทอา หมอโทอาซึ่งกัน ก็พอชอบหมอโทอาก็ขึ้นกรุงเทพแล้วกันนี่
ครับ
ขึ้นกรุงเทพไปชอบข้าวธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์
ไปชอบข้าว
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์แต่ฉันเรียนอยู่บางกินนะครับว่า
ธรรมชาติที่สนามหลวงนั่นแหละ
บางกินเลย
อ๋อไม่ใช่รังสิตนะแต่มันจะ
บางท่าน มันนี่รอบท้องกันตอนนี้
อืม
ไอ้นู่นรังสิตไอ้นี่บางกินนะ
อนุรังสิตผมไปเล่นนั่งไงแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โห
จึงอันนี้กัน
ธรรมศาสตร์บางกิน
เป็นอีชอบข้าวธรรมชาติแต่เรามันโบดเลย มันมาไม่แน่แน่วันแต่แรก
ครับ
อืม
ไปเจอโบเปื่อนเปื่อนไล่ก็แล้วก็ไปกันกับหมอต่อนึงอันไอ้ อักษรย่อเลยมาเลยธรรมชาตินึงอันคือนิติ เจอกับพวกกันเหลือก หมอต่อนึงเลยก็มัน หมอจอ12เนี่ยหมอจอ12คือเชียงใหม่ทำ
อืม
นี่ที่นั่นเนี่ย
ครับ
แล้วก็จอรอ11ของจุฬาเนี่ย
ครับ
จึงกับผมเขียนอยู่เขียนใบสมัครอยู่เปื่อนมายืนข้างล่างไอ้ลุง พอมึงสั่งเขียน ว่าพอมึงสั่ง จอรอ11เขียน
อืม
จ่ายมันรู้เราอีกข้านี่ทีนี่
ครับ
กับผมบอกมันว่าพอมึงสั่งกับผมไม่เขียนเลย ผมอันไปเห็นหัวจอซี่ก็ใช้หัวจอซี่ไปนี่
แต่ไม่ใจรู้ความหมายเลยใช่ไหมอาจารย์นี่
ไม่ใจรู้อะไร
ไม่ ถ้าใจวิศวะ
เอ
โอ
อ้ ปวดร้อ
ก็ว่าเราเหลือแบบนั้นจะมีติด
สรุปมันคืออะไรจะขนาดนั้น
บางแสนเลย
โอ
โอ้้บทโซ่
หัวจอซี่
โอ้บทโซ่สิ
วิทยาลัยการศึกษาบางแสนเลย
อืม
จึงก็พอประกาศพ้นก็ไปจึงก็ติดหัวจอซี่
เขียนไม่ใจรู้ไม่ดี
ไม่ใจรู้นี่ พวกใจรู้ไว้ได้จึง
เออเนี่ยมาแนวจริงๆจะนะ
ไม่ไม่
จึงเลยว่าแม่กูรวยเดือดร้อนไม่วิศวะ
ครับ
จึงก็
เกี่ยวกับวิศวะอยู่เลย
จึงพวกเผื่อเราวิศวะยี่แม่ไม่
อืม
ไปชลบุรีนู้น ก็ตกลงกันอ่ะ เขาให้ไปเรียนสักปีเป็นนั้นแหละ
ครับ
คอยมาซ้อมไหม ปีนั้นรามก็เปิดปีแรกพอดี กับเสียงไทยเข้ารามก็ได้นี่
ครับ
ก็ไปโยนหนูสักปี ก็ไปถึงบางแสน พอไปถึงบางแสนกัน ปรากฏว่า เขา รับน้องไม่กันเลย รับน้องไม่กันถึงกัน มีความสามารถได้ก็ให้ร้องเพลงกัน ก็ว่าไงอาจารย์แดงไอ้ถึงผมร้องเพลงไง เมื่อเดือน11น้ำเริ่มไหลนอง ย่างเดือน11น้ำเริ่มไหลนองร้องเพลง ก็สอบกันกันนี่โบ้ผีก็ให้เบียร์รางวัลได้รอยเลือ เรียนบาทตั้งเปียดแม่ จึงกัน กโยวงกันโยวงที
อืมครับ
อาจารย์โดดทีแกกว้างอยู่กันเลย
ครับ
กโยวงทีกันนี่กัน พอ โยวงทีแล้วกัน ก็ให้เป็นประธานฝ่ายบันเทิงไง
อืม
อืม
กลายเป็นประธานฝ่ายบันเทิง ดูแลวง ซึ่งเวลาไปแสดงนี่แต่บางแสนแต่ชลบุรีแต่ตราดแต่ระยอง วงบางแสนดังไอ้เผื่อเลย
อืม
พอไปร้องเพลง แต่ละที่ ปีนั้นก็ยายผู้หวา ผมไปแล่จมผู้หวาแล่จมเมียแก ก็ให้รางวัลก็ทำไปรอยที่พวงมาอะไรมาปั่นเรือ
อู้
เมียแกเอามาร่วมคอให้ โอ้แล่ได้กันนี่โบ้ ทำจริงกันไปร้องเพลงกันหักขาใจใจแล้วคืนหนึ่งกันที่500นี้
อืม
500ก็หักไปซ้อมดนตรีแต่300อะ กับดนตรี
อืม
อย่างเลือด200นู่กระแบงอะไรโบ้หนักรองมั่งโบ้ใครดอกใคร
ร่องรอยยัน
คน30 บาทมั่ง คน โดนตามที่มันกันเลย
อืม
เจอว่าผมได้เป็นพันได้ปนัน
เดือนจะถึงพันลูกปริญญาเดี๋ยวแก
แต่เบียร์มันกาเบียร์มันต่ำมันไม่มาเหมือน
มัน
เออ
นี้
ต้องเท่ร้อยนี่ลูกมัน
มัน ตามที่มันถึงเยอะ
มาจงไม่ต้องมันเท่ร้อย
เจอกับผมเอามา มันในมาแบ่งอะไรแล้วเบี้ยที่เราได้
ครับ
ไอ้โรงมึงเยอะเอามาแบ่งกันมา ทุกที่อะ เวลามีงานมีได้ผมไปแล่จมกับวันนี้โอ้กินกัน
ครับ
ก็คนมันบาย่ออยู่แล้วนี่
อ่าอ่าครับ
จะรู้ว่าอาจารย์จับนั้นแล้วกันจับ
ไอ้จอบบางแร่นั่นเลย
อ่า
อืม
จอบปีที่บางแร่นั่นเลย ถึงจะไม่อันนั้น มัน
วุฒิอาจารย์จับมันก็อย่าวุฒิอะไร
คอรบอเลย
อ๋อเป็นกรวไอ้เคยครูราชครับเอออะไร
การศึกษาบัณฑิต
การศึกษาบัณฑิต
แต่มันมีใบรับรองอันนั้นมาอาจารย์แต่แรก ก็เรียกใบรับรองอะไรนะบางแต่ครูต้องได้ใบรับรองวิชาชีพมันกับ
ใช่
ใบ
อาจารย์
ก็เรา
ประกอบ
ใบประกอบ
มันมีอยู่ในนั้นแล้วก็มีในหลักสูตรเรียนอยู่แล้ว
มันมีมาในตัว
อ๋อ
ไม่เหมือนนี้ต้องงานออก
ใบวิชาครูแล้ว
แต่ก่อนอาจารย์จับก็ให้มาเลยรุ่นเรา
อ่าใช่
ก็ให้มาเลย
ต้องหาเพิ่ม
อืม
ปัจจุบันนี้ต้องชอบไหมต้องชอบเพิ่มจับกู้เลยต้องมาเอานี่แล้ว
เออ ต้องมาสอบใบ
ประกอบแล้วนี่แล้ว
วิชาชีพ
มัด
ปนาลูกผืนมันไล่ปนา
ใช่ครับ
ซึ่งกันนี้ มาสอบบรรจุกันเลย บรรจุทำไมนั้นบรรจุอยากที่ตาย
อืม
คิดได้ว่า สอบบรรจุนี่ เพิ่งผมมาสอบตัวกลางสอบกรุงเทพไป
ครับ
สอบกรุงเทพมันก็รับ70 คน ทั้งหมดเลยทางกรุงเทพมัน70 อัตรา มีคนสมัครสอบ70,000เหลือคน ก้อง กระเทศก็เต่าด้วยเลย
อืม
ไอการศึกษาของกระเทศนั้น ซึ่งก้องจุฬาแล้วล่ะ ซึ่งก้องโบหมดรอบก้องบางแท่น ก้องปทุมวันนะ ก้องประชานมีท่ารวมต่างประเทศแล้วแปดแอง หัวร้อน
อืม
มันจะมาชอบกลุ่มเทพคนทำไม่อันจริงๆไม่เคยชอบนี่ ก็ไปชอบเหมือน ซึ่งก็รู้จักกันมาดีเป็นแฟนกันไม่เลย จูบพี่มือกัน <laughs> ไปชอบ ปรากฏว่า ได้คนทุกตายวันนี้
อืม
ได้บรรจุคนทุกตาย
ได้ที่ไหนอาจารย์
ได้บางปีนี่
ได้เอาเป็นครูที่กรุงเทพก่อนใช่ไหมครับ
บรรจุอันเลย
บางกะปิโรงเรียน
ลาดผาขาวพิทยาคม
ลาด
ลาดปลาขาว
ลาดปลาเขา
ลาดปลาเขาปลา
พิทยาคม
พิทยาคม
ซึ่งกับวันนั้นไปตึงกับปอดรอบประกาศพ้นกับเพื่อนไปเลยไอ้ มันบอกมึงก็ได้ มันได้กัน
อืม
มันได้ที่70 รองทำรองแล้วก็เรียกเนี่ยเพื่อบ่งโบตอนสารทิศ
ครับ
ซึ่งอันนี้กัน ไปเหลือก็เจอเขาเรียกให้เหลือโรงเรียนทุกตายเลยเราได้ที่ทุกตาย ผมไม่ถือหลานปลาขาวพิทยาคม อยู่อำเภอบางกะปิ กันดีอายุไม่เคยจีปัก
อืม
ของเราอยู่หมู่บ้านพัทวีกรนี่
อ๋อ
ที่ก็เหลือกที่อันนี้ ก็ตอนอยู่ 2517บรรจุ ตอนอยู่ที่บางกะปิ 2518 2519 2520ข้อใหญ่ลบมาวิเชียร
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give.